ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
คุณครูปราณียิ้มสมบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม
เหมือนคำสัตย์
พุทธศักราช 2505
สัญญาที่มอบเอาไว้
ภูมิลำเนา
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครู
ภาคภูมิในเกียรติยศ
วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ
ศักดิ์ศรี
โรงเรียนวัดไผ่เกาะโพงาม
จะเดินตามรอยเท้า
ประวัติการศึกษา
ด้วยความตั้งใจ
จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
จากโรงเรียนบ้านดอนโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดสุวรรณภูมิ
ดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
สูงที่สุด
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนสงวนหญิง
ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
จังหวัดสุพรรณบุรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนสงวนหญิง
ด้วยสัจจะ ที่ฉัน
จังหวัดสุพรรณบุรี
ปฏิญาณให้
ระดับประกาศนียบัตร
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การศึกษาชั้นสูง เอกเกษตรกรรม จากวิทยาลัยครูเชียงราย ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูเชียงราย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านดอนงาม
ฉันรู้สึก
อำเภอแม่จัน
โชคดีที่ได้เกิดมา
จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่ง
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชกา ร
อาจารย์หนึ่ง
และได้ทำภา
โรงเรียนบ้านโป่ง
ระ
อำเภอสองพี่น้อง
หน้าที่สำคัญ
จังหวัดสุพรรณบุรี
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ปีพุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่ง อาจารย์สอง โรงเรียนวัดไผ่เกาะโพงาม อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไผ่เกาะโพงาม จนถึงปัจจุบัน
สูงที่สุด
ณ วันเกษียณอายุราชการ
ของชีวิตคนหนึ่งคน
คติประจำตัว
ต้องพิสูจน์
ที่คุณครูปราณียิ้มสมบูรณ์
ตนได้ทำอะไร
ยึดถือมาตลอดอายุการทำงาน
ด้วยสัจจะ ที่
และใช้ในชีวิตประจำวัน
ฉัน ปฏิญาณให้
คือ
ไป
คิดดี
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ทำดี ย่อมได้ดี
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิ
จากใจพี่น้องผองเพื่อน คุณครูปราณี ยิ้มสมบูรณ์ เป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีความเสียสละอุทิศกำลังกายและกำลังใจในการทำงาน เพื่อพัฒนานักเรียน โดยไม่คิดถึงความเหน็ดเหนื่อย สละเวลาในวันหยุดเพื่อสอนเสริมให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้พร้อม เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยจิตใจดี มีความโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเพื่อนพ้อง และเป็นที่พึ่งของทุกคน มีความเป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้ให้ที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ ในวันที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการ ขอให้บุญกุศลที่ครูได้สร้างสมมา จงดลบันดาลให้คุณครู มีสุขภาพที่แข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างสุข เมื่อคืนวันผันผ่านการเกษียณ ได้หมุนเวียนมาครบสุขหนักหนา ด้วยตรากตรำทำการสอนเนิ่นนานมา ถึงยามคราได้หยุดพักจักสุขใจ ครูปราณีผู้มีความมุ่งมั่น คอยสร้างสรรค์งานการสอนสุขสดใส สอนป.3 มานานเกินกว่าใคร ผล NT นั่นไงใครรู้ดี เสียสละเวลาในวันหยุด เพื่อให้รุดหน้าไกลเพิ่มศักดิ์ศรี ไม่ย่อท้อสักคราครูแสนดี สอนให้มีวิชาค่ามากมาย ฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็ก ตั้งแต่เล็กจนโตไม่สูญหาย ให้ความรู้ความดีเคียงคู่กาย เหนื่อยก็คลายเมื่อเห็นผลตนสร้างมา ถึงวันนี้มีอายุครบ60แล้ว ให้ครูแก้วต้องพักผ่อนก่อนเถิดหนา ขอคุณงามความดีที่ทำมา ช่วยนำพาให้ครูสุขทุกนาที ขออวยพรให้พบแต่ความสุข หมดเรื่องทุกข์มีแต่โชคแสนสุขี ทั้งโรคภัยอย่าได้มาราวี โชคทวีเพิ่มพูนตลอดกาล